สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะเรามีวิธีการดูแลเส้นผมนะคะมาฝากด้วยกันหกวิธีนะคะอ่ะใครอยากที่มีเส้นผมแบบนี้บ้างอ่ะทุกคน ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแน่นอนนะคะว่าสวยใช่ไหมนะคะผมสวยนะคะอันเนี้ยนะคะไม่ได้ย้อมนะคะไม่ได้ยืด ธรรมชาติเลยนะคะธรรมชาติเลยนะคะดังนั้นวิธีการดูแลเส้นผมง่ายๆเลยนะคะก็คือหนึ่งอย่าสระผมนะคะทุกวันเพราะการสระผมทุกวันจะทำให้หนังศีรษะเราแห้ง โอเคไหมนะคะพอหนังศีรษะเราแห้งมันจะคันคันแล้วเกาเกาแล้วเป็นรังแคในที่สุดผมเราก็จะร่วงนะคะอ่ะอันที่สองก็คือบำรุงผมด้วยครีมนวดทุกคนหลายคนเนี่ยชอบนะคะสระผมโดยที่ไม่ใช้ครีมนวดนะคะครีมนวดนี่สำคัญนะคะครีมนวดนี่สำคัญเพราะครีมนวดเนี่ยจะไปบำรุงเส้นผมแล้วนะคะจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยดูแลเกล็ดผมของเรามันนะคะไม่ให้โดนแสงแดดนะคะไม่ให้โดนแสงแดดทำให้ผมเราเนี่ยมีน้ำหนักนะคะไม่ชี้ฟูนะคะโอเคไหมโอเคไหมแล้วทำให้ผมเราเนี่ยไม่โดนแสงแดดโดยตรงสำหรับครีมนวดนะไม่ใช้ไม่ได้เลยไม่ใช้ถือว่าพลาดนะคะครีมนวดโอเคไหมนะคะข้อที่สามคือให้หวีผมแบบบางๆเบาๆทุกคนวิธีการหวีผมนะคืออย่าอย่าหวีแบบเร่งรีบจนเกินไปนะคะอย่าหวีเร่งรีบจนเกินไปค่อยๆหวีนะคะใส่ใจนิดนึงแล้วก็อ่าต่อไปนะคะไม่ควรหวีผมเวลาผมเปียกอ่าเวลาผมเปียกนะคะไม่ควรหวีผมหรือถ้าจะหักจะหวีก็ควรใช้หวีแบบเนี้ย ที่มันห่างๆฟันหวีห่างๆนะคะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยนะคะผมเราจะร่วงได้เพราะว่าตอนที่ผมเราเปียกเนี่ยมันจะล้างผมเรานะคะความชื้นของน้ำเนี่ยจะล้างผมเรานะคะเวลาเราหวีเนี่ยนะคะจะทำให้มันหลุดออกจากหนังศีรษะเนี่ยง่ายมากสำหรับเส้นผมของเราโอเคไหมคะแล้วก็เลือกใช้ข้อที่เท่าไหร่ละเลือกใช้นะคะผลิตภัณฑ์ สำหรับผมนะคะที่เป็นสมุนไพรและเป็นธรรมชาติอย่าง โฟร์ วาย แอล ของเรานะคะอืม เนี่ยแชมพูสมุนไพรนะคะไม่ได้อวยแชมพูตัวเองนะนะคะไม่ได้อวยแชมพูตัวเองนะแต่คือดีมากเป็นแชมพูสมุนไพรบ้านเลยนะคะตะไคร้ใบยะนางส้มป่อยเล็บคุดใบฝรั่งนะคะอ่าอยู่ในนี้หมดเลยนะคะอ่าใบหมี่นะคะดอกอัญชันเห็นไหมคะเนี่ยโดยเฉพาะขิงแก่นะช่วยกระตุ้นการเกิดผมใหม่ได้ดีมากเพราะเป็นพืชร้อนนะคะอ่าน้ำมันมะพร้าวช่วยบำรุงเส้นผมนะคะทุกอย่างที่พูดมาอยู่ในนี้หมดเลยอันนี้สีสีฟ้าเขาเรียกว่าสูตรใบหมี่อ่ะสีฟ้าเขาเรียกว่าสูตรใบหมี่ สีเขียวเขาเรียกว่าสูตรมะกรูดเรามีสองสูตรนะคะเรามีสองสูตรอ่ะต่อไปนะคะใช้เซรั่มนะคะในการดูแลเส้นผมนะคะนี่เซรั่มแบบนี้หรือไม่ก็ใช้น้ำมันนะคะดูแลเส้นผมแล้วก็หมักผมด้วยทรีทเมนต์ด้วยอันนี้สำคัญนะคะอันนี้สำคัญหมักผมด้วยทรีทเมนต์ด้วยนะคะอ่ะสำหรับใครที่อยากผมสวยนุ่มสลวยเงางามราวกับแผลใหม่แบบนี้นะคะให้ทำอย่างที่ปุ้ยบอกให้ทำอย่างที่ปุ้ยบอกนะคะเออ รับรองทำอย่างต่อเนื่องผมสวยแน่นอนนะคะ อย่าลืมใช้ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นแชมพูสมุนไพรจะดีมากนะคะ จะดีมาก เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้สารเคมีเนี่ยนะคะ ผมเราก็จะ คือคุณภาพต่ำลงเรื่อยๆ ในที่สุดก็ร่วงกรอบชี้ฟู โอเคไหมคะ ลองไปทำดูรับรองได้ผลแน่นอนค่ะ